Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำบริษัท JET Computer พัทนะครับ บริษัทนี้อยู่ที่อาคาร ไอ ที Mall Fortune นะครับ อยู่ชั้น สาม ซึ่งบริษัทนี้ก็มีทุกอย่างครับไม่ว่าลูกค้า อยากได้อุปกรณ์อันไหน คอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ gaming gear ทุกอย่าง แม้แต่อุปกรณ์ที่เป็น network นะครับ นี้ผมจะพามาดูอุปกรณ์ gaming gear ก่อน นี่นะครับ นี่เลยครับ ก็มีอุปกรณ์หูฟัง คีย์บอร์ดเมาส์ gaming แล้วก็เมาส์เลย ถ้าลูกค้าเป็นบริษัทออฟฟิศขนาดเล็กๆ หรือออฟฟิศขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ เอ็น เอ เอส Network เป็นเหมือนเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องหนึ่งเป็นพวกอ่านี่ External อันนี้ External นะครับ มีทุกแบรนด์เลย ยกเว้น Buffalo นะครับ ที่ร้านไม่มี แล้วก็อุปกรณ์พอร์ต Thunderbolt นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งานกับอุปกรณ์ Mac อ่าถ้าใช้งานตัด real time เลยนะครับ เร็วสุดๆ ไม่ต้องห่วง สบายใจได้เลย นี่เลยครับ ตัวนี้เลย High End อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของกราฟิกการ์ดทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกใช้งาน Workstation เล่นเกม หรืออย่างอื่นที่ลูกค้าอยากจะได้นะครับ แล้วก็เมนบอร์ดที่เรามีก็ High End ทั้งนั้นครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนของมอนิเตอร์นะครับ เรามีหลายแบรนด์เลย Samsung แอล จี แม้แต่มอนิเตอร์ Dell นะครับ ที่ทำงานเฉพาะด้าน หรือทำงานกราฟิก แล้วก็เรามีทีมช่างชำนาญการทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าหน้าร้านหรือว่า service หลังการขายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนี่เลยครับ สุดท้ายเลยห้อง High End ส่วนนี้นะครับผมจะแนะนำ shop ใหม่ครับของทางร้าน ชื่อว่า Jet High End นะครับ จะขายอุปกรณ์ ที่เป็น High End ทุกอย่าง Gaming Gear หรือว่ากราฟิกเล่นเกมทำงาน Workstation นะครับเดี๋ยวดูด้านในได้เลยครับ ส่วนห้องนี้นะครับเราจะมีเครื่องที่เราประกอบเสร็จแล้วไว้ให้ลูกค้าลอง test ดูนะครับว่าสเปคระดับนี้เขาทำงานของเขาได้ไหม เพราะว่า ลูกค้าบางคนอาจจะไม่มั่นใจว่าสเปคที่เราจะซื้อ ราคา ห้าหกหมื่น ทำงานของเขาได้หรือเปล่า ลื่นไหม ใช้เวลาขนาดไหนในการ render หรือทำงานเล่นเกมอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับที่ห้องนี้เรามีอุปกรณ์ gaming gear ทุกอย่างเลยที่ลูกค้าอยากจะได้ หรือถ้าลูกค้าบอกว่า สนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษเข้ามาสอบถามเราก่อนได้เลย ว่าเรามีไหมถ้าเราไม่มีเราจะสั่งมาให้ลูกค้าได้เลยครับผม และนี่ก็คือภาพรวมของร้าน JET Computer และ Jet High End ทั้งหมดนะครับ ที่มีอุปกรณ์ High End อุปกรณ์ทุกอย่าง อุปกรณ์ ไอ ที ที่รอให้ลูกค้ามาเลือกสรรตามความต้องการของลูกค้าได้นะครับ หรือลูกค้าต้องการการ์ดจอ ZOTAC เพื่อเล่นเกม หรือการ์ดจอ Quadro ไว้ทำงาน Workstation นะครับ อย่าลืมมาติดต่อเรานะครับ ที่ร้าน JET Computer ทุกสาขาที่อาคาร Fortune ไอ ที Mall Fortune นะครับ ขอบคุณครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก